วงจรปิดภาพสปีดโบ๊ทแตงโมคล้ายมีคนกระโดดลงน้ำ ตอนนี้หลายๆคนคงได้เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในหลายๆมุมของคดีแตงโม นิดา ที่ยังคงต้องรอการพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เป็นสาเหตุให้ต้องตกเรือ แต่เมื่อมีกล้องวงจรปิดริมแม่น้ำออกมา หลายคนต่างก็ซูมว่าเหมือนไม่ได้ตกน้ำแต่เป็นการกระโดด ล่าสุดโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คลิปจากกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีสปีดโบ๊ทลำของน้องแตงโมกำลังแล่น แต่เห็นคล้ายกับมีคนกระโดดลงน้ำ โดยทำให้ชาวเน็ตต่างออกมาตั้งข้อสังเกตว่า เอาไปซูมมาพี่แตงโมเหมือนโดดจริงๆ แล้วโดดหนีคนบนเรือเหรอ คนบนเรือทำไรเขาอะ เราคิดว่าแตงโมเป็นคนฉลาด น่าจะคิดได้ว่ายอมไปถึงโรงแรมจะหนีง่ายกว่านะ บนบกง่ายกว่าในน้ำอยู่แล้ว มีเจ้าหน้าที่โรงแรม รปภ. คนพักคนอื่นๆอีก ทำไมแตงโมไม่รอถึงโรงแรมก่อนแล้วค่อยหนี หรือว่าถ้าถึงโรงแรมโอกาสหนีไม่มีแล้ว อาจจะมีการจองทั้งโรงแรมในคืนนั้น โดยเสียที่ว่าถ้าถึงโรงแรมก็หมดทางหนีเข้าปากเสือไปแล้ว ห่างจากใบพัดเรืออยู่นะ กระโดดจากด้านข้างเรือไม่ได้กระโดดไปโดนใบพัดแน่ๆครับ มันสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งนั้นเพื่อหนีความผิด ห่างจากใบพัดเรืออยู่นะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ